อืม อืม ออกเด้อออก อืม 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 สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกับแม่เจี๊ยบอีกแล้วเด้อมื้อนี้แม่เจี๊ยบพามากินหอยโข่งนา มาแซ่บๆกันเลยมื้อนี้กินกับข้าวเหนียวจ้า เอาข้าวเหนียวจิ้มนี่ก่อน อืมนี่บักเขืออยากกินจ้ะ มา อืม ดูสิออกไหมอืม ได้ได้ นี่จ้า อืม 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 ข้าวเหนียวติด อืม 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 อืมดึงยาก อืม แซ่บแซ่บจ้ะ อืม ดึง ขนบ่ออก ออกมาตั้งหัว อืม เบิ่งด้วยจ้ะ จะจิ้ม มาลุ้นกัน อุ๊ย ไม้หัก <laughs> หัวใหญ่ อืม อืม ออกเด้อออก อืม ขาดแล้วจ้า โอ้ย หัวใหญ่แต่ว่าก้นบ่ออก อืม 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 อืมบ่ออกคือกันจ้ะชอบหัวใหญ่อยู่ อืม กินกับข้าวเนี่ยแซ่บๆ อืม เนื้อใหญ่บ่กี่ตัวจ้ะ แต่ก็หลายอยู่ น้อยๆก็แซ่บน้อยใหญ่ก็แซ่บจ้ะ น้ำจิ้มเพิ่นแซ่บๆอู้ <laughs> น้อยหน่อยๆออก อืม อืม แน่นอืมเหลือแต่หัว มาเด้อจ้ามาแซ่บๆนำกัน นี่ ดึงยากอยู่เด้อ โอ้ ไม้ของเราหักไปแล้วหาใหม่ใหม่ก่อนเด้อ ได้ไม้ใหม่มาแล้ว โอ้ยใหม่ใหม่กับหักคือกันโอ้ <laughs> ไม้ เอามือละกัน บ่ออก นี่ โอ้ยคือกินยากแท้ตัวนี้ อืม นี่ อืม เหนียวหนึบอร่อยมาก ผู้ใดมาคลิปบานๆแบบนี้ฝากกดติดตามตามยำตามแม่แม่เจี๊ยบน้ำเด้อจ้าผู้ใดหิวก็มากินน้ำแม่เด้อจ้าปิดคลิปก่อนคลิปมันสิยาว ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ